สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่คือช่อง ลุงมิฟาร์ม เกษตร เลี้ยงชีวีวิถีคนชอบดูบอลนะครับ จะพาท่านมารับชม การทำเกษตรเลี้ยงสัตว์ นี่ครับ คือโกดังเก็บฟางครับ <laughs> ยุงนี่แหละครับ เช้ามาก็กินอาหารว่างไปก่อนครับเนี่ยกินดีมาก น้องใบโพน้องใบโพกินฟางดีมากเลย น้องใบโพเกิดจากพ่อชาโรเล่นะครับ พ่อชาโรเล่ผสมตัว เหลี่ยมตัวดีครับ เล่มั่น ว่าไงลิซ่า ถ่ายผู้ชม คอกก็ไม่มีอะไรมากครับเป็นคอกไม้ไผ่ บ้านๆครับง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนเยอะ นี่ครับวันนี้เราจะไปงานบุญในหมู่บ้านครับ ซึ่งวันนี้มีงานจะทอดกฐินนะครับจะรวมตัวกันที่ศาลาประจำหมู่บ้าน เดี๋ยวจะพาท่าน ผู้ชมไปพบกับนางเอกใหญ่ของเราครับ อยู่ที่บ้านยายครับตอนนี้ ไปกันเลย รับคุณยายไปด้วยครับ
เก็บหมากนะคะ
นี่ครับนางเอกของเรา อันนั้นก็คุณแม่นะครับนั่นคุณยาย คุณแม่ของนางเอกใหญ่ของเราอย่าเปิด คุณยายอายุเยอะแล้วแต่ยังแข็งแรงครับกินหมากประจำ
เก็บหมาก โอ้แต่สีหายเจริญไปเจริญไปตู้
วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
ไปกระถินค่ะเดี๋ยวเก็บมาก่อน ไป โดมันท้ายด้วยโอ้ยต้องเก็บหมากหรอก
ไปดูนางเอกของเราเก็บหมากครับ
ฮะ รอยแม่ดับเจี๊ยบ อันนี้เพลงไปโอ้ย อันนี้เพลงเจริญเพลงโอ้ย
นี่นะครับต้นหมาก ระวังโดนหัวนะครับนางเอก
โอ้โห
โอ้โหมาทั้งทลายเลยครับ นี่ปรากฏว่ามาทั้งทลายเลย แรงเยอะ ชากที่เดียวมาทั้งทลายเลยเนี่ย เยอะมากครับทลายเนี่ยลูกเยอะมาก จะเก็บเอาไปงานบุญนะครับไปช่วยงานบุญกฐิน ให้คนผู้แก่ผู้เฒ่าได้ที่ชอบกินหมากได้กินครับ เอาถุงมาใส่แล้วครับนางเอกของเรา
เลย
ปรากฏว่ามดแดงเต็มเลยครับ นางเอกของเราโดนมดแดงกัดแน่นอน
ชุดละอพองเรื่องน่ะเกิด ฮะ โอ้ หาชุดละอมอยด้วยเจ
นางเอกกลัวมดแดงครับจะเก็บหมากแต่กลัวมดแดงกัด นี่ครับ คุณยายไปไหนต้องมี เห็บลูกไปด้วยครับนี่ก็เรียกว่าเห็บครับอีสานใต้ก็เรียกว่าเห็บ ยายไปไหนต้องมี ตะกร้าภาษาไทยก็คือตะกร้าหมากครับเนี่ยของที่ขาดไม่ได้เลยครับอดข้าวได้แต่อดหมากนี่ไม่ได้นะครับ จะไปดูนางเอกเก็บหมากอีกรอบหนึ่ง เก็บไปถึงไหนแล้ว
ไม่ต้องช่วยเลย
มดแดงเต็มเลยครับ <laughs> มีการโดนมดแดงกัดแน่นอน
แน่ตะกูเจง
หนีก่อนหนีก่อนโอ้โหมดแดงเยอะ ร่วงหมดแล้ว อุปสรรคของการเก็บหมากตัวนี้ก็คือมดแดงครับ <laughs> กัดไปเก็บไปโดนกัดไป
โอ้ย
นางเอกมดแดงมันไม่สนใจคนสวยนะครับ คนสวยมันก็กัดครับ
No.
ทีเนาะ
ครับข้างหน้า นี่คือบริเวณที่เราจะจัดงาน ในหมู่บ้านของเรา เปิดเพลงปะ เรียกลิขสิทธิ์
ครับช่วง เย็นๆก็จะมีการ
เอาหมากครับหมากมาช่วยงาน
แห่องค์กฐินรอบหมู่บ้านครับเพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง
คุณยายมารับหมาก
ก่อนที่พรุ่งนี้จะแห่ไปทำบุญที่วัดนะครับ ตอนนี้ก็รถแห่ก็ได้มาถึงแล้วนะครับ โดยพรโชคอัศดาซาวนะครับ ได้มาถึงแล้วตอนนี้ นี่ครับคือบริเวณคอกวัวของเราอันนี้คือกลุ่ม
เนี่ยครับวันนี้เราจะไปงานบุญในหมู่บ้านครับ ซึ่ง
ผู้บ่าวมักมวนครับวัตถุดิบมักมวน
วันนี้มีงาน จะทอดกฐินนะครับ จะรวมตัวกันที่ศาลาประจำหมู่บ้านขาใหญ่ประจำงานของเราครับ
ไว้สำหรับ เลี้ยงวัวครับ กลายเป็นยุ้งครับ
ผู้ชมไปพบกับนางเอกใหญ่ของเราครับนี่ครับคือรถแห่ครับพรโชคอัศดาบาดาลครับ
เพราะว่ายุ้งสมัยนี้ไม่มีข้าวใส่แล้วครับ กลายเป็นที่เก็บฟางแทนที่จะพาแห่ขบวนกฐินรอบหมู่บ้านของเรานะครับ
ไปกันเลย เต็มนี่ก็
ตอนนี้ได้มีการเส้นแม่ย่านางก่อนนะครับก่อนที่จะ
ประมาณ 300 ก้อนครับ พอที่จะ
เคลื่อนย้ายขบวน
เลี้ยงวัวได้
ครับ
ตลอดฤดูครับ
นี่ครับต้องเส้นไหว้แม่ย่านางก่อนนะครับที่จะ
นี่ครับโคกบ้านๆง่ายๆครับ
แห่ขบวนกฐินของเรารอบหมู่บ้านนะครับ
ระยะเริ่มต้น ไม่ต้องมากเครื่อง
โดยพรโชค
<laughs> ทำง่ายๆครับ
อัศดาบาดาลนะครับ
นี่ แม่แดงครับ
รถแห่
และนี่ก็ลูกสาวครับชื่อว่าน้องใบโพครับ นี่
รับคุณยายไปด้วยครับ
ลูกก็